คู่นี้สนุกสุดมันเอาละครับ
ไม่ออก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 เออ
พวกเราหลังเข้าตามมาจังหวะนี้มาแล้วจะดูแพ้จากโดนไหลขึ้นมาซ้ายไหลมาแพ้ขึ้นขวา ยังไม่ผ่านยังไม่ได้เอาละครับเตียสุรพงษ์ บอลออกไปแล้วจ้า โอ้โหเอาละครับนี่แหละครับเดี๋ยวดูนะในควอเตอร์ที่สองจะมีคู่เล็กเบรกหรือไม่ในคู่ต่อไปแม่อากาศสี่สิบองศาตัวแบบนี้เอาละครับนี่แหละครับเอาละครับคู่นี้ระวังกันด้วยวัยรุ่นเอาละครับมาแล้วครับทางด้านนี้นะครับเดียสุรพงษ์ที่มาที่ที่ขึ้นมาเดียสุรพงษ์เอาละครับคู่นี้ยังไงเพชรนครไหลแล้วตามมามาแล้วก็ต้อมยอมยิงเยี่ยมตายตายตายขยับไปขวากระตากระตากระตากที่มา
ไปไปไป ตามมาบอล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 
ตา ที่ขึ้นมากระตากไอ้สดขยับขยับหนึ่งคุณโยกเอาละครับเขาตามมาจังหวะนี้เอาละครับเก็บที่นั่นตายสุรานนท์
ไปไป ต้องมาเออ ได้ได้บี้บี้
ตายลูกนี้บอลออกข้างไปแล้วครับเอาละครับ
ไว้ไว้เออ
สี่ครับสายมาแดนกลางแอลบา แฮนด์บอล นี่นะครับพงชัยสวนกระท้อนนะครับ
ปิดไปแล้วครับ
ปิดแล้วนะเจ๊งไปแล้วนะครับนะครับร้านเย็นหลาบนะที่คุ้นเคย
แต่ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะที่มากระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจชาวประมง
ไปต่อครับนี่นะครับแม่แต่ปูหวานเจี๊ยบนะครับอมรบอก จารุพัฒน์จารุนไหลมาลูกนี้เพชรนครใส่
ไส้แตกไส้แตก
เอาพัก
ไส้แตก
เข้ามาแล้วก็ไม่มีใครจบสกอร์หรอกครับ โอ้โหภาพนี้ทำไมมันแสบคอจังวะเนี่ย
ไปทุ่มดูบอลดูคนนะทุ่มไว้ดูบอลหน่อย
ครับนี่นะครับไปกันต่อนะครับสิงห์บอลไป ยอดมือจันทร์พรศักดิ์มาโมวิเศษชาเอาแล้วใส่มาจังหวะเดียสุรพงษ์เอาแล้วครับเกียร์ขึ้นมาครับนั่นกิรติ
สวย เล่นบอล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 
พลิกจะปิดจะพลิกจะปิดกันอ้าวไปได้
สวย
ต่อไป
เยี่ยมมากตาย
มาไม่ดีเฮียแล้ว
โอ้โหแพ้ลื่นอีก
มาครับทางด้านกิรติอาจารย์กิตเอาแล้วขึ้นมาแล้วเดียเดียสุรพงษ์เดียสุรพงษ์ยกซ้ายยกซ้ายยกนี้ยกนี้มาไม่ได้แล้วครับ
สวย ตามไปตามไปตามไปพลิกได้ตามพลิกได้
แพ้ จากโรมาที่ทางด้านกตากตาขยับมาลูกนี้
โอ้ยกับเข้าอ่ะ
บอกว่าให้ลูกเตะบุ้ม โอ้โหเอาละครับนี่แหละฮะตั้งให้ด้วยเอาแล้วก็พายาพายายศ คุณไม่ได้เล่นนะฮะ ไม่ไม่ดีนะครับตัดบทออกไปก่อนนะครับ
ไว้ไว้ไว้
ขยับมาตะกตากตาขยับขยื่นขึ้นมาหลักตาจี้ขึ้นมาไหลมาที่อ้าวจับครับ
ไป ได้ได้ได้นะได้นะ
ยังไง
ได้นะยิงเลย
ครับโยกโยกโยกไหลมาเอ้าเพื่อ
โอ้โห
โอ้ไม่มีใครแล้วครับทางด้านสินข้อต่อไปตัดขึ้นมาแล้วครับอาโนไทยขยับย้อนมาดีทางด้านนี่แหละครับเอาแล้วครับตาคุณานนท์อาตาคุณานนท์ยัดมาแล้วนะตั้งเจอแล้วนะต้องเฮียเฮียแล้ว เอาละครับลูกนี้ลึกไปแล้วเจ้าอูประหยัดพลิกุลขยับ
ไปมาตามมาขวาเนี่ยปอนได้
เจ้า ปั๊มใหญ่ไหลไปทางขวามาแล้วจากรุณพัฒน์จากรุณยิงยิงขึ้นมายิงยิงยิงขึ้นมาแตกออกมาได้จากรุณพัฒน์ยัดเข้าในแล้วก็
ไปปอนจี้เลย สวย
นะครับเป็นทางด้านนี้แหละครับทางด้านกิตินันครับปั้นงามนะครับตัด
ตักตัก
นะครับไปทางด้านโกคอ เอาละครับ
เปลี่ยนคนละครึ่งพี่
มาแล้วก็กระตากแตกมาเอานี่ละอะไรละกระตากซ้ายขวาโอ้ยัง
ยิงยิงเนี่ย
ขยับมากระตากซ้ายขวา
เออเออเข้า เออสวย สวยตักสวย
โอ้โหยิงแรงก็ไม่เข้านี่ต้องยิงแบบนี้นะครับ
พี่โค้กเยี่ยมพี่โค้กเยี่ยมพี่
นี่แหละครับทุเรียนหล่นนะครับ
ส้มครับ
ส้มนะ
สวยปอนสวยตักสวย
เรียนจะแพงหน่อย
โอ้ทุเรียนนะครับรับและเจ็บมือนะครับ
ไอ้ตั้มไอ้เหี้ยหมาไม่แดกมึงอะ
ถ้ากินแล้วก็อร่อยนะ
ไอ้งามไส้เออ
ของสวนทุเรียนนะครับ
เอาละครับ โอ้แล้วของโรงเรียน
เล่นเหมือนเดิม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 
แหมอย่าหยิงอย่าหยิงอย่าหยิง ไม่